จะดึงหญ้าเหรอตุลา ดึงรากไม้ออกแล้วมันเกะกะแล้วลูก มันเกะกะตอนวิ่งนะ ดึงออกเลย สงสัยเกะกะตอนวิ่งกลัวเตะล้ม
หนูไม่ได้กุ้มใจกับรากไม้หรอกนะพ่อ แต่ว่าวันนี้วันเสาร์เนี่ยต้องชั่งน้ำหนักหนู หนูกำลังคิดว่าวันนี้นะน้ำหนักหนูเนี่ยจะขึ้นหรือลงอะครับ งั้นเราก็ไปชั่งกันเลยนะครับตุลา โอเคครับพี่แอดหนูพร้อมแล้วครับ แม่แม่ครับ เตรียมปากกาจดน้ำหนักหนูไว้เป็นสถิติหรือยังอะครับ ย้ำนะครับแม่แม่เป็นสถิติการเจริญเติบโตของหนูนะครับ วันนี้เนี่ยคุณตุลาเขาพร้อมตั้งแต่เครื่องยังไม่เสร็จเลยครับ ขึ้นไปยืนนิ่งบนเครื่องชั่งทันทีเลยครับ
หนึ่งสองสามสาม
จบการชั่งน้ำหนักไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ กับการมึนงงของพ่อและพี่ๆ อีหยังเนี่ยตุลา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม กิโลครับ ขึ้นมา สี่ กิโลแบบเน้นๆครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสาม กิโลครับ
โอ้ยนอนเจ้าเนี่ย เอาน้องต่อต่อเนี่ย เอาโบกลับเลยครับ
คลิปเช้านี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเน็ตเนี่ยอัพไม่ได้ ดูคลิปพ่ออาบน้ำให้ลูกไปก่อนนะครับ เป็นคลิปที่ถ่ายไว้นะครับ แต่ว่าไก่เนี่ยยังไม่ได้นำมาเผยแพร่ครับ
คือกันแห้งคือพอเอาน้ำให้ลูกเชียววะ
อาบน้ำเนาะช่างมัน
ตกตกตก
บ่โตจับ ราคาดิ
ลูกชายพ่อสอนเนี่ยโตขึ้นเยอะมาก ถึงขนาดลงอ่างด้วยกันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยไม่พอแล้วครับ เด็กตัวนี้เนี่ยโตขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แม่ๆ
ด่างไม่ด่างอาบด่างด่าง
มันคือกันแห้งคือพอเอาน้ำให้ลูกเชียววะ
บอกว่าเรากันเนาะ ก็ให้พี่เทศฟันหน่อย ฮะ กระติกไฟ ไม่รู้มีหรือเปล่าห้องแรก อาบน้ำเย็นสบายเลย
โอ้เปียกเบิด
ขอขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้น้องตุลาและก็ทีมงานทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้นะ